มาครับมาคุยกันหน่อยกับผมมินจาก DriveAutoBlog นะครับ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยเรียกได้ไหม นี่คือ New Nissan NAVARA Pro 4X นะฮะ หล่อๆเลยหล่อๆเลย นะครับเลอะด้วย ไหนมาทักทายกันหน่อย มีใครดูอยู่มั่ง สวัสดีครับผมมินจาก DriveAutoBlog ฮะ ใครดูอยู่ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมทำ รีวิวทดสอบไปแล้ว ไม่ใช่รีวิวทดสอบรีวิวเปิดตัวเดี๋ยว วันมะรืนผมจะมาทดสอบขับนะครับจะเล่าให้ฟังเพราะว่า ทางนิสสันเนี่ย ทำช่วงล่างใหม่ด้วยสำหรับ NAVARA นะครับแล้วผมถ่ายรีวิวเปิดตัวแล้วก็ได้อะไรไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย ข้อมูลเชิงลึกเล่าไปพอสมควรนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะฮะใครมีคำถามก็ เชิญนะครับไปดูรถกัน นี่คือ NAVARA ใหม่ นะครับโอ้โห นี่คือรุ่น Pro 4X สวัสดีครับโอ้ทุกคนเข้ามาทักทายนะฮะเละเละคือรถใช่ไหมดีครับน้องแบงค์คุณเอกนะคุณหนึ่ง คุณพิจิกคุณปติญญานะครับคุณสาธิต ข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู โอ้โหสวัสดีคุณบัญชาเข้ามาดูกันใหญ่นี่คือ Pro 4X เนี่ย Pro 4X นี่ครับ ดุเลยนะฮะ ล้อเป็นแค่17นิ้วเองอะ สำหรับ Pro 4X แล้วก็ตัวนี้ก็คือ รุ่น VL นะครับ 1,129,000 บาทแต่ Pro 4X เป็นไง 1,149,000 บาทบางคนบอกว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นก็เอา Pro 4X ไปดิแพงกว่าแค่ 20,000 แต่มันดุมันหล่อต่างกันเยอะนะฮะแต่จะบอกว่า ไอ้ Pro 4X เนี่ย มันได้ของน้อยกว่า VL เยอะเลยอะนะครับ เนี่ย Pro 4X ได้ของ น้อยกว่ารุ่น Pro 2X ก็ใช้เครื่อง 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่เหมือนกัน190 ม้า นะครับคือ ตัวนี้นะฮะ Pro 4X เหมือนท็อปใหม่แต่ไม่ใช่ ไม่มีปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับแต่ VL เดิมท็อปเดิม เบาะปรับไฟฟ้าคนขับยังมีอยู่ เอาสิแล้วนี้จะเอาตัวไหนดี <laughs> ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Pro 4X นะฮะยาง all terrain เนี่ยไอตัว Geolanda นะครับล้อสีดำนะครับแล้วก็ยังเป็นอะไรนะ6รูร้อยเหมือนเดิมล้อ17นิ้วแต่ตัว VL ล้อ 18 นิ้วสี two-tone ทีนี้พอจะซื้อต้องมานั่งไล่ดูไม่เอา VL แล้วไปทำแบบ Pro 4X ไปเลยนะครับให้มันเหนือกว่าเหนือไปอีก รถสูงขึ้นประมาณ 1 นิ้วนะครับ นะแต่เยอะจังเลย ใช่ไหมอันนี้ตัวนี้ล้อ 17 สีดำนะครับ Pro 4X จะเห็นอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆหลายเพจคงไลฟ์แล้วบอกไปแล้วเนาะ นะฮะนี่ครับ แหนบ อ้าวนี่ไง เห็นยังแหนบอยู่ใต้เพลาเหมือนเดิม นะครับ เครื่อง twin turbo จับคู่กับเกียร์7 speed นะครับเอาลงมาจากเทอร่า จัดเต็มแต่แหนบอยู่ใต้เพลาเหมือนเดิมนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับแต่สูงขึ้นเพราะอะไรเพราะนี่ครับแหนบยาวขึ้น เพราะว่าเข้ามาสายนุ่มแล้วตามโตโยต้ากับอีซู นะฮะ ไปดูคันอื่นกันต่อ สรุปว่า นะฮะ แหนบยัง อยู่ใต้เพลาเหมือนเดิม สูงขึ้นไหมก็สูงขึ้นนิดนึงแต่ก็สูงไม่สุดนะฮะ ฉะนั้น อะไรกันเดี๋ยวมาไปดูจริงๆผมรีวิวไว้เยอะเหมือนกัน น่าจะนี่อันนี้ล้อรุ่น VL 6 รู นะครับ ไม่ได้ข้าเป็นนิสสันข้าจะไม่ดูว่าชาวบ้านเขาใช้อะไร นะฮะ แหนบ6 รู แน่โคมหล่อๆเลยอันนี้เปิดไฟต่ำนะถ้าเปิดไฟสูงเนี่ย ตัวลูกแก้วแล้วก็เฟรมที่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนแบบ บล็อกน้ำแข็งเนี่ยก็จะติดนะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องเปิดแต่ไฟต่ำใช่ไหมโอเค ก็ quad eye อารมณ์แบบ โน้ตบุ๊กสมัยก่อนน่ะนะฮะ quad core อะไรเงี้ย นะฮะ นะครับโอเคกระจังหน้าตัวนี้เหมือนตัวไททันเลยปะไททันในเมืองนอกอ่ะสำหรับรุ่น VL ใหญ่มาก โคม นะครับ ล้อเขาก็คือถ้าซื้อไปเนี่ย คุณชอบล้อก็ต้องใช้ไปอย่างนั้นนะ <laughs> มันหาล้อใส่ยากนะครับเป็นล้อเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ล้อนิสสันเขาก็ค่านี่แหละนิสสันอันนี้คือ VL เดิม นี่ จะเห็นว่าไฟท้ายนะครับ ตัวไฟหรี่เนี่ยเป็น LED ไฟเบรก LED แต่ไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้นะไฟถอยหลอดไส้นะครับนี่คือตัวท็อปแล้ว 1,129,000 บาท อะไรหายไปตัวนี้หายไป เฮ้ย นะครับ ฝาท้าย ที่เป็นแผ่นพลาสติกประกับลงไปในลักษณะสปอยเลอร์หายไปแต่อะไร แต่ตัวนู้นยังอยู่อ่ะตัว V ที่เป็นตอนครึ่งยังมีอยู่ แต่ตัว 4 ประตู VL ไม่มีแล้ว นะครับ เพราะอะไรเพราะตัวนี้อวบอูมเน่เน่อวบอูม อวบอูมทำไม ฝาท้ายเนี่ยเขาจะโค้งถ้ามองจากด้านข้างอวบอูมอวบอูมเพราะว่าด้านท้ายของ ด้านล่างของกระบะนะครับ ชายล่างเขากดบุ๋มลงไปสแตมป์ลงไปแล้วก็ ปั๊มตัว NAVARA ลงไปที่กระบะเลยนะฮะ เฉพาะ รุ่น VL กับรุ่นPro 4X แล้วก็ Pro 2X นะครับ แต่ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ตัว V เราอยากจะจ่ายประหยัดประหยัดหน่อย กระบะนะครับเหมือนเดิม นะฮะไอตัวข้างบนก็ยังเป็นสปอยเลอร์แผ่นพลาสติกมาจับเหมือนเดิม นะครับเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมบอก จริงๆ กระบะท้ายมันแค่นี้เห็นไหมว่า สีเนี่ยมันจะเพี้ยนกันอยู่ สีของสปอยเลอร์ที่เป็นไฟเบอร์กับสีของกระบะท้ายเนี่ยสีมันคนละสีกันนะครับ เวลาทำสีบนชิ้นงานเนี่ยการ coating เนี่ยแล้วก็ยังมีแผ่นพลาสติกสีดำตัวนี้อยู่ นี่แผ่นพลาสติกสีดำแต่ ไอตัวอวบอูมนี่อวบอูม VL ไม่มีแล้ว เพราะว่าเขาปั๊มฝาท้ายเป็นคำว่า NAVARA ด้านล่าง เนี่ยฮะ กระบะท้ายมองจากด้านหลังเนี่ย ด้านข้างเนี่ยมันอวบอูมอยู่นี่ เนี่ยมันอวบอูมตรงกลางแล้วก็กดข้างล่างลงไป สวยซื้อไหมซื้อไหม นะครับ ช่วยกันซื้อหน่อย <laughs> ไม่ช่วยกันซื้อมันก็จะกลับบ้านนะ มีตังกัน ก็ต้องช่วยกันซื้อนะครับ คนไทยเรารวยอยู่แล้ว อันนี้ตอนครึ่ง ลายล้อของตอนครึ่งเท่ดีอ่ะ แล้วก็โคมไฟหน้าของรุ่น V เพราะว่าเป็น quad eye ลูกแก้วสี่ดวงเหมือนกัน นะครับ แต่กลางวันเนี่ย อันนี้คือ daytime running light ก็คือเป็นไฟหรี่ด้วยแล้วก็เป็นไฟวิ่งกลางวัน แต่ก็ ตัวโคมเนี่ยสองหลอดล่างเป็นไฟต่ำสองหลอดบนเป็นไฟสูง Pro 2X สวยไหมอ่ะไปดูไปดู ใครอยากดู Pro 2X ตามมา ตามมานะฮะ เดี๋ยววันมะรืน นะครับ ผมนึกจะได้มาทดลองขับ เดี๋ยวมาแต่เช้าเลย นะครับ แล้วก็ ขับเราซัดรถเขานะฮะ เพราะว่าวันนี้เขาจัด แบบเป็น track เลยนะที่นี่แหละ เดี๋ยวผมมาอีกทีวันมะรืน เดี๋ยวเราซัดเลยกระหน่ำเลยอ่ะไปดู Pro 2X ไปดู Pro 2X สีแดงซะด้วย นะครับ ส่วนสเปคความปลอดภัยอะไรต่างๆ ต้องไปไล่ดูนะมันเยอะมาก นะครับ อาจจะมีติดไว้บ้างนะครับ นี่ครับ Pro 2X สีแดง ว้าเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นแดง ก็เป็นแดง <laughs> แดงแดงนิสสันนะแต่อันนี้สิ copper ตัวนี้ถึงจะเป็นสี copper ใหม่ แน่ อันนี้คือสีแดงในรุ่น Pro 2X ก็คือ ตัว Pro แต่ขับเคลื่อน 2 ล้อ Pro 4X ไอ้นี่มัน 999 ใช่ไหม 999,000 บาท แต่ Pro 4X นุ่นอยู่ตรงนู้นสี เทาลัมโบอ่ะมัน 1149นะก็แล้วแต่ ไม่ค่อยชัดเลย อยากจะพาดูอะไรนี่ครับ เฮ้ยพวงมาลัยลายเดียวกับ X-Trail แต่อะไร ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับของนิสสันเนี่ยเป็น3ก้านแบบนี้แหละ แต่เขาจะเป็นตัวดีคือข้างล่างมันจะตัดเขาบอกว่ารถซีดานใช่ไหมตัดแต่นี้คือ truck ใช่ไหมครับรถบรรทุกเราต้องเป็นวงกลม เป็นวงใหญ่มากนะฮะ โอ้โห สาวกันมันเลยแบบนี้ นะฮะ สาวกันมันเลย มี cruise control ธรรมดานะ แต่มีเตือนกันชนอยู่ มี cruise ธรรมดาไม่เป็น adaptive นะครับ อ๋อ อะไรหายไปอย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งตกใจนะ ขอขึ้นรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ ขำพร้อมกันเนี่ยเฮ้ย จะขึ้นรถก็เกือบขึ้นไม่รอด ไม่มีอันนี้เหมือนเพื่อนอ่ะเนี่ยผมชอบนิสสันตรงเนี้ยเห็นไหม ข้างนู้นมีดึงขึ้นรถฝั่งนี้ให้จับพวงมาลัยชอบนิสสันตรงไหนรู้ป่ะ ตรงเวลาทำรถเนี่ย วิศวกรเขาเนี่ย ไม่ดูรถใครเลยไม่ดูคู่แข่ง ฉันคิดว่ารถฉันนี่เจ๋งสุดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือนิสสัน คือ ชาวบ้านชาวช่องเขามีอะไรที่เขาขายดี ไม่ดู นะครับ นี่เนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะมีนะรถมันสูงขึ้นมาหน่อยนึงมือจับขึ้นรถแบบกระบะค่ายอื่นตัวท็อปเขาก็ไม่มี นะครับมีอันเดียวมีมาให้อันเดียวเลยไอ้ที่จับอยู่ที่เสาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะฮะ อ้าวแล้วมีอะไรอีก เนี่ยไม่มีให้จับขึ้นรถ อะไรหายไปเฮ้ยมาตกใจพร้อมกันทำไมผมตกใจคนเดียวก็ไม่รู้นะ นวัตกรรม ไม่มีที่วางแก้วตรงช่องแอร์แล้วที่กดแล้วมันเด้งออกมาบางค่ายก็จะแบบว่าดึงออก เฮ้ยแต่นี่นิสสันตัวใหม่นี่คือตัว Pro 2X แล้วนะก็ตัวบนๆแล้วผมไปดูมาแล้ว VL ก็ไม่มีทั้งสองฝั่งเลย ที่วางแก้วหายไป เฮ้ย บ้านแกไม่กินน้ำเลยเหรอมันช่วยเอากระป๋องมาวาง บ้าแล้วอะไรหายไปอีก แต่อันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ให้ความเป็นธรรมคือลูกค้านิสสันใช้หรือเปล่ามันจะมีหลุมวางของมีถาดกันลื่นแล้วมี power outlet 12 โวลต์ตรงเนี้ยเป็นไฟ DC เขาตัดออกไปแล้วฉะนั้นถ้าจะบอกว่าภายในใหม่ไม่ใหม่นะคือหน้าตาคล้ายๆเดิมแต่มันเปลี่ยน พลาสติกพวกนี้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นพลาสติกชิ้นเดียว พลาสติกแบบ ดูถูกๆอ่ะ ใหม่ก็คือลดต้นทุนลงนะครับไอ้พวกเนี้ย มันมีประโยชน์ก็ตัดแต่เขาคงไม่เคยใช้นะครับเขาคงคิดว่ามีที่วางแก้วตรงกลางกับตรงประตูแล้วเดี๋ยวคุณไปลุย มันจะเขย่ากระชอกไหม นะครับแต่ถ้าคุณตัดใน Pro 4X VL ก็ควรมี ไม่มีอะไรเลย <laughs> ตลกดี คือของที่มันมีดีอยู่ดันไปตัดเนี่ยไม่มีที่วางแก้วตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเกิด คือนิสสันเนี่ยตอนนี้ฝรั่งเป็นใหญ่ไงเดี๋ยวพวกฝรั่งในนิสสันมาดูเนี่ยใหญ่กว่าญี่ปุ่นเนี่ย คงแบบเฮ้ย คุณมินคุณอะไรกับไอ้ที่วางแก้วไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็คือ อย่างน้อยๆเมียวางแก้ววางขวดน้ำนะครับน้ำเปล่ากาแฟแล้วเราก็วางข้างบนเพราะข้างๆเราวางอะไรเราวางพวก ซองสลิปบัตรเครดิตใบแจ้งหนี้ต่างๆของมันเต็มแล้วเอาแก้วลงไปวางมันเปียกเราจะวางข้างบน เฮ้ย เดี๋ยวผมเดินไปฉะมันหน่อยเนี่ยมาตัดไอ้ตัวนี้ออกนะแล้วใส่เครื่องเทอร์โบคู่มาไม่เอา <laughs> ฉะนั้นขำอะไรรู้ป่ะ ผมบอกคนที่แบบว่าใช้ NAVARA เดิมใช่ป่ะเฮ้ยคุณไม่ต้องแบบว่าสมมติคุณแปลงหน้า นี่เยอะเอ้ยของใหม่สวยแปลงคุณทำไง หน้าเนี่ยมันมีกระจังหน้ากันชนหน้าแล้วก็แก้มข้างด้วยนะที่ใหม่แต่ภายใน คุณไม่ต้องแปลงตามมัน <laughs> ของคุณดีกว่าของคนที่ซื้อมาตั้งแต่ปี 2014 คุณดีกว่าฉะนั้นคนซื้อไปใหม่คุณไปหาภายในของโฉมเก่ามาแปลงใส่ซะคุณจะได้มีตัวนี้ <laughs> ถ้าเกิดคุณซื้อตัวใหม่ไปคุณไปซื้อแดชบอร์ดคอนโซลของตัวเก่านะครับแล้วคุณเข้ามาแปลงใส่ตัวใหม่ <laughs> นะครับ มันประสาทกันไปใหญ่แล้วแล้วก็อะไรอีกก็ว่าเนี่ย จ่ายเงินล้านกว่าบาทนะครับไม่มีแล้วนะเบาะปรับไฟฟ้าอันนี้เบาะโยกนะครับ โยกขึ้นโยกลง นะฉะนั้น คุณก็ต้องไปดูว่าเฮ้ย VL เนี่ยมันอาจจะไม่หล่อไม่มีสีเทาลัมโบแบบตัว Pro 4X แต่มันมีพวกนี้ไงเบาะปรับไฟฟ้าอันนี้ไม่มี นะครับขำ ต่อ อะไรอีกเบาะนั่งก็เป็น รูปทรงเนี่ยจะแบบว่าได้แรงบันดาลใจก็เหมือนเดิมนะเป็น รูปทรงนี้ก็คือเบาะนิสสันเขาจะมนๆอย่างเงี้ย ในมาสในอะไรเขาก็อย่างเงี้ยแต่เขาจะมีกรุให้มันนุ่มเข้าไปเติมฟองน้ำเติมอะไรเงี้ยแต่ก็ยังแข็งอยู่ไม่อกกระชับ เบาะนี่ คือแบบห่างชั้นพวก Ford Isuzu Toyota นะแต่ก็จะพอๆกันนิสสันกับมิตซูคือ นิสสันเป็นบริษัทแม่มิตซูนะก็คงพอๆกันนะครับ นะเดินได้ เขาก็ภูมิใจของเขานะ โอเคแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับของเดิมเป็นแบบนี้อยู่แล้วในรุ่น VL นะครับ พวก Air Auto Switch หน้าตาแบบนี้เลย นะครับ แล้วมีพวงมาลัยนี่แหละใหม่ นอกนั้นไม่มีอะไรเกียร์เหมือนเดิมนะครับ เบรกมือดึงขึ้นมานะฮะ นะครับเราแอบมาไลฟ์ข้างในเพราะข้างนอกอ่ะ คนนิสสันเยอะมาก <laughs> นะฮะ เฮ้ยอย่าพึ่งดิรถเขาเพิ่งจะไม่ได้เชนนะครับอย่าพึ่งให้มัน discon เหลืออะไรอีก อ๋อ ผมว่า Pro 4X กับ Pro 2X เนี่ย ภายในน่าจะเป็นแบบ สีดำนะแต่นี้เขาทำเป็นสีเบจนะฮะ เขาก็ภูมิใจของเขาใครบอก <laughs> นะฮะก็ลดต้นทุนนะครับไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรให้เขานะครับรถก็คือรถนะ แล้วก็ไม่มีอะไรข้อดีของมันก็คือก้าวขึ้นลงง่ายเพราะรถมันไม่ค่อยสูง แม้ว่ามันจะทำสูงมาแล้ว นะฮะ สีแดงมือจับดำ นะครับ ก็สไตล์ของ สไตล์เดียวกับพวกอะไรอะ Black Edition ใช่ไหมครับ NAVARA Black Edition เฮ้ย ยังไม่เลิกอีกเหรอ ยังไม่เลิกอีกเหรอ อันนี้คืออันนี้999นะครับ 999,000 บาทส่วนไอตัวสีเทาลัมโบนั่น 1,149,000 บาทเสาอากาศก็เป็นเกลียว นะฮะเหมือนเดือยเป็ดอยู่เนี่ย นะครับ มันจะหักไหม ก็คืออย่าไปเข้าเครื่องล้างอัตโนมัติอะไรเพราะว่ามันจะดึงแล้วก็ยางซิลิโคนเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับแล้วน้ำมันจะซึมเข้ามันจะผุมันจะเป็นสนิม นะนั้นซื้อของแต่งของเขาที่เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม เฮ้ยไปดูของแต่งเขากันไหม ผมว่าอยู่ต่อไป เดี๋ยวเราไม่ได้กลับบ้าน ก็ไม่ก็แซวสนุกสนุกนะครับเป็นรถที่ดีเป็นรถที่ดีคือได้เครื่องใหม่ นะเครื่อง 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่190แรงม้าแรงบิด450นิวตันเมตรนะครับ ก็ได้เรื่องแรงนะครับนิสสันเขา เรื่องแรงเรื่องความแข็งของแชสซีนะครับใครเคยใช้ของเดิมจะรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหคุณจะแบบว่าคุณไม่ต้องเข้าเครื่องสั่นเลยอะ มันจะแบบเขย่านะครับมันจะ burn นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าตัวนี้มันจะช่วย burn หรือเปล่านะฮะ มันจะช่วย burn ไหมเดี๋ยวต้องลองดูลองขับ อ้าวแชร์ไปแชร์ไป แชร์ไปดูกันขำๆสนุกสนุกอันนี้ เฮ้ยตัวอันนี้คือตัวท็อปนะครับอย่างที่ผมบอกไปตัวท็อป VL เนี่ยมันจะได้ เบาะปรับไฟฟ้าฉะนั้น คำแนะนำของผมก็คือคุณได้เครื่องได้เกียร์แล้วถ้าคุณซื้อ Pro 4X นะครับ คุณเบิกเบาะทั้งตัว ของใหม่ก็หลายหมื่นก็ซื้อมือสองที่เป็น อะไหล่จาก อะไหล่ประกันนะครับไปตามอู่ไปซื้อมือสองเปลี่ยนถ้าคุณซื้อตัว Pro 4X 1,149,000 บาทไปแล้วคุณไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้าคุณไปหามือสองเบาะไฟฟ้า ฝั่งคนขับมาใส่นะ นะครับ นี่ไงถ้า Pro 4X ก็จะมีตัวหนังสือ Pro 4X Pro 2X เดี๋ยวไปดูว่า Pro 2X มีหรือเปล่าอันนี้ Pro 4X สีขาว คือผมไม่ได้เข้าไปที่สีเทานะคนมันลุมเยอะ เดี๋ยวพวกคุณคงเห็นกันอยู่แล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้รุ่น King Cab เหรอ ไฟเป็น ไฟหลอดสีส้มนะครับโคมไม่มีลูกกงลูกแก้วอะไรกับเขาเลยอ้าวดูกันชัดๆสำหรับอันนี้คือเราดูเราอยากเว้ย เราอยากได้ใช่ป่ะแต่เรากู้ไม่ผ่านลิสซิ่งไม่อนุมัติเราก็ต้องมาเล่นตัวนี้ เราต้องมาเล่นตัวพวกนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะเราก็ชอบวันหนึ่งเราก็อยากจะไปเราอยากจะเปลี่ยน เราก็จะไปไม่ได้นะเพราะบางอย่างมันแปลงไม่ได้เรื่องปลั๊กไฟ <laughs> นะฮะอันนี้คือตอนครึ่ง ซื้อไม่จบใครบอกซื้อไม่จบ อันนี้ภายในไม่มีอะไรเลย โอ้โหนึกว่าแบบเห็นตัว Pro 4X โดนตัดนู่นนี่นั่นเทียบกับ VL นึกว่าไอ้ตัวนี้เปิดมาจะเซอร์ไพรส์จะมีที่วางแก้วไม่มี งั้น ใครซื้อไปอย่าลืมไปหาแดชบอร์ดมือสองนะครับแปลงใส่เลยใส่แบบมีที่วางแก้ว ผมนี่เป็นอะไรกับที่วางแก้วเดี๋ยวหาที่แล้วก็ เฮ้ย ยังเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับผมล้วงมือค่ายอื่นถ้าเราจับตรงนี้เนี่ยสำหรับรุ่นตอนครึ่งเนี่ย Smart Cab Open Cab ต่างๆมันจะเปิดได้เลยของนิสสันนะครับ คือตอนแรกคงไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะล้วงเข้าไปถึงนี่ นะครับถึงจะเปิดตัวนี้ได้ มือที่เปิดเนี่ยลึกสุดลึกสุดใจนะครับก็ถ้าคุณอ้อมมือจากข้างหน้าเนี่ยมันก็จะแบบ เนี่ย สุดปลายนิ้วพอดีนะครับดูจากด้านเนี่ยเหมือนไม่เยอะแต่พอคุณอ้อมมาเนี่ยมันจะต้องแบบใช่ไหมมือคุณอยู่ข้างนอกอ่ะ เนี่ยที่เปิดแคปมันลึกไปหน่อย อันนี้ก็คือคงต้องรอ model change นะรายละเอียดพวกนี้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟัง นะฮะเล่าให้ฟัง เฮ้ยคนดูเยอะช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยพักหลังไม่มีคนดูเลยอ่ะช่องเราอ่ะ อันนี้ล้อรุ่นตอน cab นะ เฮ้ยตอนครึ่งไม่ใช่ตอน cab รุ่น cab ตอนครึ่ง มันดูสูงไหมหรอก็นิดนึงนะ มันไม่มีบันไดข้างไง เดี๋ยววันมาลืนมาลองขับน่าจะได้ขับเป็นตัวท็อป ไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้รุ่น E รุ่น E มีดีอย่างเดียวครับ ล็อกฝากระบะท้ายได้แม้ว่าเป็นรุ่น E ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยคุณต้องล็อกโค้เท่านั้นนะคุณถึงจะล็อกฝาท้ายได้เวลาคุณไปงานกาชาดพวกก็จะเปิดมันนั่งกินเบียร์กินลูกชิ้นแล้วทิ้งขยะให้คุณเก็บไม่ได้นี่รุ่น E นะครับไฟหน้ายังเป็นหลอดส้มอยู่เลยยังล็อกฝากระบะท้ายได้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยผมพยายามหาข้อดี ใครบอกเนี่ยคุณพนิชพลบอกนิสสันโคตรอึดถึกทนเฮ้ยนี่มันนิสสันหรือไวอาก้าเนี่ยทำไมสโลแกนมันดูแบบว่าสุดจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งข้างใน เดี๋ยวผมถามน้องๆก่อน ไหนสีเทาว่างยัง นี่ Pro 4X Pro 4X แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู นี่ Pro 2X Pro 2X ที่ผมอยากติดอยากจะมาดูก็คือตัวเบาะเนี่ย อ๋อตัว Pro 2X เบาะเขาไม่ได้ปักตัวหนังสือนะครับ ที่เบาะไม่มีตัวหนังสือเหมือน Pro 4X โอ้ยทำไมมันแฉะอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ตัวหนังสือมีเฉพาะตัว นี่ครับเฉพาะ Pro 4X นี่เห็นไหมตัวหนังสือที่เบาะ
สัมผัสได้ชัดเจน
Pro 2X ไม่มี นะฮะ อันนี้สีเทานมสีเทาลัมโบ ไม่มีเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ส่วนที่วางแก้วตรงช่องแอร์ไม่มีทุกรุ่นนะครับ ตัดไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ นะฮะ เดี๋ยวผมอยากจะพาไปดูของแต่งข้างในผมไม่รู้เขาเลิกหรือยังนะ แต่ของแต่งสวย ตลกไหมคือ อย่างที่ผมบอก ไอ้วิศวกรนิสสันเนี่ยผมเห็นมาหลายรุ่นแล้ว เวลาเขาทำรถพัฒนารถ เขาไม่ดูใครเลย นะฮะ ชาวบ้านก็มีอะไรเขาก็แบบว่า minor change แล้วขายมา5 ปีปรับเปลี่ยนอะไรเขาก็ไม่ใส่ นี่คือนิสสันแท้ๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางแจ้งใช่ไหม ผมจะเข้าไปในอาคาร นะฮะ ในอาคารเนี่ยเห็นรถรุ่น Pro 4X สีเทานมลัมโบชัดๆแล้วก็เห็นตัว ชุดแต่งด้วยนะครับของแต่งเนี่ย โอ้โหแต่งแล้วแบบแต่งขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับภายใน เขาอินดี้ เนี่ยครับเขาอาจจะอินดี้เก็บไว้ใช้เองนะ นี่ครับอันนี้คือ ของแต่ง นี่เป็นยังไงของแต่ง ของแต่งสวยนะ ไอตัวแต่งกันชนหน้า ทำให้รถมันยาวยื่นออกมา เฮ้ยแต่งแล้วขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นโป่งซุ้มล้อเย็บนะครับอันนี้เป็นของนิสสันแท้ๆเป็น accessory แท้ แล้วก็พวกชุดตกแต่ง เนี่ย อันนี้ติดหลอกๆนะครับ ข้างหลังมันก็ไม่มีช่องไม่มีอะไรนะครับถ้าคุณจะใส่ snorkel คุณก็ต้องเจาะ แก้มอยู่ดีนะฮะ อันนี้ก็คือการ์ดกันน้ำฝน ของแท้เป็นแบบนี้มาดู liner นะครับ นี่ครับ liner เฮ้ยคุณเจอแล้วเจออะไรรู้ป่ะ ที่ผมบอกไปว่าตัวเป็นล้านน่ะเสาอากาศยังเป็นเดือยอะเดือยเป็ดอะนี่เขาขายของแต่ง นะครับเขาขายของแต่งเสาอากาศแบบคีบฉลามคุณต้องซื้อเพิ่ม คุณจ่ายเงินเป็นล้านคุณก็ไม่ได้ นะฮะ อ๋อใช่ครับดีไซเนอร์เขาจะมีดีไซเนอร์ถูกต้องครับคุณณัฐพลอยู่ที่ว่าเขาจ้างใครดีไซน์รถนะแต่นิสสันเนี่ยส่วนใหญ่ผมเคยถามเขาใช้ดีไซเนอร์ภายในเป็น in-house แล้วก็วิศวกรก็ต้องปรับนะครับให้รถมัน ผลิตได้จริงง่ายต้อง ส่วนอันนี้ Pro 4X ชัดๆเลยนะครับ แน่ อันนี้คือ Pro 4X นะครับ มาดูชัดๆอีกทีหนึ่ง เท่ดี เดี๋ยวผมแถมพาไปดูนี่ เฮ้ยทำไมคันนี้มันเลอะอย่างเงี้ย มันไปตกถังสีมาเหรอเดี๋ยวนะ โอ้ เขาจะบอกว่าเฮ้ยฉันเกิดมา อะไรนะ เกิดมาแก่งใช่ไหมอย่างเงี้ย นี่ครับเกิดมาแกร่งนะฮะ เกิดมาแก่ง แล้วก็มีเดือยเป็ดอยู่บนหลังคาด้วย แน่เกิดมาแก่ง ว่า ไม่คิดจะล้างเลยนะยังกล้าโชว์ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูพวกดัตสันกันดีกว่า เขามีประวัติศาสตร์อันยาวนานของรถกระบะนิสสันนะครับ80 ปี นะฮะ แล้วมีคนเล่นด้วยนะคนหากันสวยดีมาดูดิ ว้า ผมว่าเอาอย่างนี้มาทำเรโทรเนี่ยให้วิ่งในเมืองให้วัยรุ่นซื้อขับเผลอๆจะขายดีกว่านะแบบทำเป็นรถไฟฟ้า นะฮะไม่ต้องเสียเวลามาแก่งมาเหินมาปรับช่วงล่างอะไรนะ โอ้โหสวยดีอ่ะ นิสสัน 1,200 นะครับ โหใหม่มาก ใหม่มากนะครับอันนี้น่าจะแบบว่ารถโชว์ไม่เคยวิ่งอ่ะ ใหม่มาก อย่าลืมพิตตี้ไม่มีไปเดินดูแล้วไม่มีพิตตี้งานนี้ ไม่มีพิตตี้นะฮะ เอาไปทำ ชุดแต่งไว้ขายพวกเราหมดนะครับไม่มีงบทำพิตตี้นะฮะ อ่าฮะ ดูตั้งแต่6 โมงฟังทุกความเห็นเพื่อใช่ครับเขาอาจจะฟังทุกความเห็นแต่เขาไม่ได้ฟังความเห็นผมครับ <laughs> คือมันก็เลยแบบเฮ้ยผมเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับหลังจากรถเขาออกมาแล้วก็เขาอาจจะฟังทุกความเห็นของใครก็ไม่รู้นะ นี่สวยดีสวยดี โหใครมีนี่มีมูลค่ามากๆครับ นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบ แซวว่าอะไรเงี้ยมันจริงๆนะไอเดือยเป็ดบนหลังคาเนี่ย มันก็แบบว่าเป็นอะไรที่ นะนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ดูอีกที นี่เดือยเป็ดบนหลังคานี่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  นี่ครับ เนี่ยจ่าย 1,149,000 บาท เสาอากาศเป็นเกลียวอ่ะเป็นเกลียวเดือยเป็ดอยู่บนหลังคา นะฮะ เป็นเสาสั้นก็ยังดีกว่าใช่ไหม สำหรับคนที่แบบว่า อาจจะยังไม่เปลี่ยนไม่อะไรอะไรเงี้ย Pro 4X 4X สร้างสรรค์ เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับ ใช่แล้วสันช้างเหยียบนะฮะ อันนี้ไม่ใช่กล้องไม่ใช่กล้องอันนี้มือถือ ก็สรุปว่า Pro 4X นี่ก็เป็นโปรไฟไหม้ <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย แบบว่ารอสักหน่อยไหมจะมีลดราคาไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็สวยดีนะ ใครซื้อซื้อไหมซื้อไหมอย่างนี้ซื้อไหมนะฮะ ซื้อกันไหม นะครับ โอเคฝากขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปนะครับที่ผมรีวิวละเอียดพอสมควรนะฮะคิดว่า จะรีบทำนะครับในคืนนี้ไม่พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะอัพให้ดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามDriveAutoBlog เลยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ